ทุกคนเขาบอกว่าถ้าเราเอาเคสใสที่มันเหลืองๆแบบเนี้ย ไปใส่ยาม่วงแล้วมันจะใสขึ้น จริงหรือเปล่านะ ไปลองดูกัน
เราก็จะทำการเทน้ำใส่ เฮ้ยไม่ใช่ เปิดน้ำสินี่เปิดน้ำเปิดก็เป็นเขาเรียกว่าเปิดน้ำนะไม่ใช่เทน้ำอย่าใส่เยอะนะทุกคนไม่ใช่อะไรหรอกไม่ใช่ขั้นตอนเลยใดทั้งสิ้น มันเปลืองน้ำเราก็จะทำการใส่ถุงมือนะ ไม่ใช่อะไรหรอกกลัวมือเป็นสีม่วงๆเขาบอกว่าถ้าไม่ระวังดีๆอ่ะเวลายาม่วงถูกมันจะเป็นสีม่วงๆทุกคน จากนั้นเราก็ยาม่วงเทลงไปเลยหนึ่งฝาแบบนี้พอทำไมต้องฝาหนึ่งหรอเขาบอกมาแบบนั้นก็ทำตามเขาก็บอกว่าฝาหนึ่งก็ฝาหนึ่งจากนั้นเราก็จะทำการคนแบบนี้ทุกคนคนยาม่วงมันเข้ากันกับน้ำแบบนี้เลยคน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 ไปให้มันเข้ากันเลย จากนั้นเราก็โยนเคสเหลืองๆของเราลงไปโคเลโคเลแบบนี้เลย ทิ้งไว้สัก 20 ถึง 30 วินาทีนะจะถามว่าทำไมถึงทิ้งไว้ 20 ถึง 30 วินาที ไม่รู้เขาบอกมา ไม่ต้องเถียงอย่าถามเยอะไม่รู้เขาบอกมาแบบนี้ แต่อย่าแช่ไว้นานนะมันม่วง หมายถึงมันจะเป็นสีม่วงไม่ใช่มันม่วงนะทุกคนมันจะเป็นสีม่วงๆพอแช่เสร็จแล้วก็ไปใส่สบู่แล้วก็ขัดด้วยแปรงแบบนี้เลยทุกคนขัดเบาๆนะขัดเบาๆเดี๋ยวเคสเป็นรอย หรือใครที่ว่ายากก็นี่เลยใส่เคสแบรนด์เอเมนะครับทุกคนใส่แล้วไม่เหลืองเร็วปังมาก เรียบร้อยแล้วทุกคนใสขึ้นไหมแอดก็ว่ามันใสขึ้นอยู่นะ หรือเพื่อนๆบอกว่าไงมันใสขึ้นหรือเปล่า แอดว่ามันใสนะใสแหละ ต้องใส
สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมสำหรับใครที่มีคำถามเพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์ได้เลยนะครับผมถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดถูกใจกดติดตามให้พวกเราด้วยนะครับ ไปแล้วนะ บ๊ายบาย บ๊ายบายบ๊ายบาย